นี้ก็มาตำไหลบัวใช่ไหม ใส่สารพัดเครื่อง ในนี้มีกระเทียมพริกเกลือน้ำตาล
น้ำตาล เหมือนเดิมโขก
อืมแค่นี้กลิ่นมาแล้ว
ใช้มีผิดประเภทนั่นเนี่ย
<laughs> สุสาซื้อมีญี่ปุ่นตั้งหลายตังค์มาหั่นมัน เขือ
ทำไม่ได้ยังไม่ได้รับมีมีเล่มเดียวที่มันคม
อืม นานๆได้อยู่บ้าน ขอแบบซิซาสที ตามด้วยน้ำปลาร้าเจ ยี่ห้ออะไรตามสะดวก
บักฮุงเฮิมเขาเอิ้น
ว้าย นานๆนานๆหาได้ด้วย อืม อยากให้กลิ่นมันลอยไปได้เนาะ
วางลงไป
ตำไหลบัวแต่ปรากฏเป็นลวกไหลบัว
มันแค่ท็อปปิ้ง
เอามากินโอ้โหมันเป็นท็อปปิ้งโอ้โห
ใช่ มันจะใส่ลงไป เสร็จแล้วครับส้มตำ ง่ายๆวันเนี้ย เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า